นมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีครับท่านผู้เจริญทุกท่าน การบรรยายในวันนี้นี่ ทางเจ้าภาพตั้งเรื่องให้เนี่ยนะ ผู้บรรยายต้องขออภัย ท่านผู้ฟังที่ไม่เข้าใจแล้วสงสัย ขออภัยล่วงหน้าเพราะว่าสิ่งที่ กำหนดหัวข้อมาให้พูดเนี่ย ตั้งแต่ง่ายๆไปจนถึง สูงสุด นะซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงของผู้บรรยาย นะ แล้วก็ขอบพระคุณท่านเจ้า อาวาสวัดมเหยงเมื่อกี้ท่านปูพื้นฐานไว้ดีมากๆเลยนะครับ ความสงบอย่างแท้จริงเนี่ย เราต้องเข้าใจพื้นฐาน ว่า ขณะที่รูปนามมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยทำให้ชีวิตมันเกิดขึ้น อย่างเราเป็นมนุษย์เนี่ย ร่างกายนี้ก็ถือว่าเป็นรูป ส่วนไอ้จิตที่อยู่ข้างในเนี่ยถือว่าเป็นนาม เป็นสิ่งที่ประสาทสัมผัสไม่ได้ แต่สัมผัสนามเนี่ยได้ สัมผัสรูปเนี่ยได้แต่นามสัมผัสไม่ได้ด้วยระบบประสาท แต่ผู้บรรยายก็บอกว่า ใครผู้ใดพัฒนาเข้าถึงปัญญาสูงสุด ในทางธรรมนะ ก็สามารถจะเห็นนามได้ ท่านฟังให้ดีนะถ้าท่านสงสัยผู้อภัยก็ผู้บรรยายขออภัยท่านแล้วนะ คนทั่วไปที่เรียนหรือแสวงหาความรู้ ในทางโลกเนี่ย สุตตามยปัญญาและจินตามยปัญญา ก็มองเห็นรูปที่เป็นรูปหยาบ เช่น รูปร่างของมนุษย์เนี่ยมองเห็นด้วยประสาทสัมผัส รูปร่างของสัตว์เดรัจฉานหมูหมากาไก่นี่ก็ สามารถจะสัมผัสเห็นได้ด้วยระบบประสาท แต่รูปที่ ละเอียด เช่นเปรตอสุรกายสัตว์นรกเทวดาพรหม ประสาทไม่สามารถสัมผัสได้ ผู้บรรยายก็จะบอกว่าจิตที่พัฒนาดีแล้วสัมผัสได้มีจริงครับ ผู้บรรยายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่เชื่อ หลักคำสอนในพุทธศาสนาจึงได้ไปพิสูจน์ แค่7 วันก็สิโรราบแล้วครับ มีจริงเป็นจริง แล้วจากการที่พัฒนา อย่างที่เจ้าคุณว่าท่านวัดมเหยงพูดเมื่อกี้เนี่ย นั่นนะพัฒนาตามแนวทางนั้นเนี่ยก็สามารถจะเห็นนามได้ครับ ท่านฟังใหม่นะครับสามารถจะเห็นนามได้ครับ ด้วยจิตที่พัฒนาดีแล้ว ถ้าท่านผู้ใดไม่เข้าใจแล้วก็สงสัยก็ยกโทษให้ผู้บรรยายเพราะวันนี้พูดความจริงขั้นต้น ไปจนถึงปรมัตถสัจจะนะครับ ทีนี้ความสงบที่แท้จริงเนี่ยถามว่าอะไรสงบ ถ้าธาตุสี่ที่ประกอบขึ้นเป็นรูปเป็นร่างกายเนี่ยดินน้ำไฟลมเนี่ย นะถ้ามันอยู่ในสภาพสมดุลเนี่ยเราก็ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้ามันแปรปรวนไปไม่สมดุลเนี่ย นะร่างกายก็ไม่สงบครับ นะก็ต้องไปหาผู้ที่มีความรู้ นะในทางโลกมาทำให้มันสงบ นะเขาเรียกว่าสงบกาย นะผู้บรรยายก็พยายามที่จะรักษารูปนี้ร่างนี้ เอาไว้ให้จิตมันได้ใช้งานเผยแผ่ธรรม นะพวก ที่ทำงานร่วมกันเนี่ยก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ย ผู้บรรยายเนี่ย เผยแผ่ธรรมไปนานๆหน้าที่อย่างหนึ่งของผู้บรรยายก็คือต่อไปนี้ก็รักษา รูปเนี่ยให้มันสงบ เมื่อรูปมันสงบก็สามารถจะใช้เผยแผ่ธรรมได้ตามปกติ พระพุทธโคดมเนี่ยท่านก็ตรัสไว้ว่า ใครผู้ใดพัฒนาอิทธิบาทสี่ให้ยิ่งขึ้นแล้วเนี่ย สามารถจะอธิษฐานให้มีอายุยืนยาวถึง1 กัป ได้ ผู้บรรยายจากคนที่ไม่เชื่อมาก่อนจึงได้ไปพิสูจน์เมื่อ35 ปีที่ผ่านมา อย่างอื่นพิสูจน์ได้หมดเหลืออิทธิบาทสี่เนี่ยมันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟัง ยังอยู่กับผู้บรรยายไปเรื่อยๆก็คอยดู ว่าทำได้ไหม เพราะตอนนี้ผู้บรรยายก็ ปรารถนาจะพิสูจน์สัจธรรมเรื่องนี้เหมือนกัน ว่า อิทธิบาทสี่ถ้าเจริญให้ยิ่งยิ่งแล้วเนี่ย สามารถจะอธิษฐานให้มีอายุถึง1 กัปได้1 กัปนี่นะมันยาวนานแค่ไหนนี่เราไม่ต้องไปคิดหรอกครับ พกาพรหมอายุ1 กัป ที่พระเจ้าไปสอนนะอายุ1 กัป เป็นพรหมชั้นที่3ชั้นมหาพรหมาภูมิ เพราะฉะนั้นถ้าปรารถนาจะให้ รูปนี้มันสงบก็ต้องรักษาดินน้ำไฟลมให้มันอยู่ในสภาพที่สมดุล มันก็สงบเพียงชั่วคราวแค่อายุไขนี้เท่านั้น ตราบใดถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะ นับแต่ภพนรกไปจนถึงพรหม ถ้ายังมีการเกิดการตายของรูปนี้เนี่ย ไม่สงบแท้จริงครับ นะมันก็สงบชั่วคราวที่คนที่มีสติปัญญา สามารถจะทำให้ดินน้ำไฟลมมันสมดุลร่างกายก็ปราศจากโรค แต่กฎธรรมชาติเนี่ยกำหนดไว้ว่า เมื่อรูปมันเกิดขึ้นมันก็ต้องเป็นไปตามอายุไข นะครับ จอมพยากรณ์ตายไปแล้ว อายุเขาสั้นกว่าเรา ของเราว่าอายุ80 ปี100 ปีนึกว่าอายุยืนไม่ใช่หรอกครับ เทวดาเขาก็อายุยืนกว่าเรานั่นแหละคือธรรมชาติกำหนดไว้ สรุปแล้วเราก็สงบได้เพียงชั่วคราว นะผู้บรรยายไปพัฒนาจิตเนื่องจากไม่เชื่อ นะไม่เชื่อหลักธรรมในพุทธศาสนา ก็ไปพัฒนาจิต จนเข้าถึงความรู้สูงสุดขั้นโลกิยะภายใน7 วัน คือเข้าฌานได้ออกจากฌาน อภิญญา5 ตัวก็เกิดขึ้น นะผู้บรรยายก็ขออภัยท่านแล้วนะถ้าท่านไม่เข้าใจหรือเข้าไม่ถึงแล้วเกิดปรามาสก็ยกโทษให้ผู้บรรยายด้วย นี่คือประสบการณ์ตรง ที่ผู้บรรยายได้ไปพิสูจน์ เข้าถึงอภิญญา5 ตัวได้ หนึ่งในนั้นก็คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ มันไปเห็นภพกำเนิดหนหลังของตัวเองนะดับรูปไม่รู้จบสุดตาทิพย์ยังมองไม่จบ ถึงกับน้ำตาหยด ในขณะที่บวชเป็นพระนะครับ มันดับได้แต่รูปครับ นะมันไม่สงบสักทีนึงครับ นะ นั่นแหละคือรูป และพอมาหาผู้ที่มีความรู้สูงสุดทางโลกสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญา เขาก็สามารถจะทำให้ร่างกายหรือรูปเนี่ยมันสงบด้วย ฝังเข็มบ้างฉีดยาบ้าง นะมันก็สงบ ตอนนี้อีกตัวที่มันประกอบขึ้นเป็นชีวิตเนี่ยก็คือนามคือจิตวิญญาณหรือจิตใจนั่นเองเป็นพลังงาน ที่ประสาทสัมผัสไม่ได้ แต่จิตที่พัฒนาดีแล้วที่พจักขุสัมผัสได้ว่ามีจริงเป็นจริงครับ ถ้าท่านผู้ฟังปรารถนาจะพิสูจน์สัจธรรมเรื่องที่พูดนี้ว่ามีจริงเป็นจริงเนี่ย ท่านผู้ฟังต้องพัฒนาจิตของท่าน สมถกรรมฐานจนเข้าถึง ความตั้งมั่นสูงสุดที่เขาเรียกว่าอัปปนาสมาธิ ออกจากอัปปนาสมาธิแล้วก็ท่านก็จะใช้ทิพจักขุ ดูนามเนี่ยเห็นครับมีจริงเป็นจริงครับ เนี่ยก็ชี้ทางให้แล้วนะครับ เอาล่ะตอนนี้ไอ้เรื่องกายเนี่ยยังไงถ้าเรายังเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารมันก็สงบเพียงชั่วคราวแต่ส่วนใหญ่มันไม่สงบ ถ้าเรายังต้องเกิดอยู่เนี่ย นะครับไม่สงบ เรามาพูดกันถึงเรื่องที่เราจะทำให้รูปมันสงบและนามสงบได้ก็ต้อง พัฒนาจิต อย่างที่ท่านวัดมเหยงท่านพูดไว้นั่นสุดยอดเป็นแนวทางนะครับ จิตมันสงบได้ยังไงมันสงบจากอารมณ์ครับ สิ่งกระทบที่เข้าทางหูตาจมูกลิ้นกายต่างๆเหล่านี้พอกระทบจิตแล้วจิตรับเข้าปรุงเป็นอารมณ์ มันเป็นหน้าที่ของจิต นะรับสิ่งกระทบเข้าปรุงเป็นอารมณ์ นะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้จิตหวั่นไหวจิตมันไม่สงบ บางคน ไปเอาอารมณ์ไปเอาไอ้สิ่งกระทบที่มันผ่านมาต้องยาวนานแล้วในอดีตเนี่ยมาปรุงอารมณ์ บางคนไปเอาไอ้สิ่งกระทบที่มันยังไม่มาหรือมาไม่ถึงในอนาคตมาปรุงเป็นอารมณ์จิตมันก็หวั่นไหวจิตมันก็ปรุงอารมณ์หลากหลาย บางคนก็เอาจิต ปัจจุบันมาปรุงอารมณ์มันก็ยิ่งมากเข้าไปอีก บางทีเจ้านาย ว่าเจ้านายดุหน่อยหรือคนนินทานิดนึง ก็เก็บเอาไอ้สิ่งกระทบมาปรุงเป็นอารมณ์จนดึกดื่นเที่ยงคืนก็นอนไม่หลับ อย่างนี้เขาเรียกว่าจิตมันไม่สงบ แล้วทำยังไงอ่ะ คนที่มีความรู้แค่สุตตากจินตามยปัญญาก็ไปหาผู้ที่มีความรู้ขอยานอนหลับมากิน <laughs> มันไม่ถูกเข้าใจนะ มันถูกทางโลกแต่ในทางสูงสุดปัญญาสูงสุดไม่ถูก สรุปแล้วจิตสงบจากอารมณ์ ก็สงบได้เพียงชั่วคราว อย่างที่เราไปฝึกกรรมฐานกันเนี่ยสมถกรรมฐานเนี่ย ก็เป็นการกำหนดให้จิตระลึกรู้อยู่กับสิ่งกระทบที่เป็นปัจจุบันขณะเท่านั้น สิ่งกระทบที่มาจากอดีตก็ต้องทิ้งไปครูบาอาจารย์ก็สอนไว้ สิ่งกระทบที่มาจากอนาคตก็ต้องทิ้งไปก็เอาสิ่งกระทบที่เป็นปัจจุบันขณะ ยกตัวอย่างเช่นลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยเป็นปัจจุบันขณะ แต่ผู้บรรยายตอนที่ไปฝึกเพื่อให้จิตมันสงบจากอารมณ์เนี่ย ก็ใช้วิธีพองหนอยุบหนอ ผู้บรรยายบอกว่าท่านผู้ฟังจะใช้วิธีการใดได้ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าถ้าผลถูกตรงแล้วจิตต้องสงบจากอารมณ์ ใช้วิธีใดก็ได้ครับ แต่ถ้าออกมาผลถูกตรงเนี่ยต้องสงบจากอารมณ์ คืออารมณ์ปรุงแต่งมันลดลง อารมณ์ปรุงแต่งมันไม่ได้เกิดจากสิ่งกระทบที่ผ่านมาแล้วในอดีต อารมณ์ปรุงแต่งไม่ได้เกิดจากสิ่งกระทบที่ยังมาไม่ถึงในอนาคต แต่มันเป็นอารมณ์ปรุงแต่งที่เกิดจากปัจจุบันขณะ เข้าใจนะครับเนี่ยครูสอนกรรมฐานก็บอกอย่างนี้ ถ้าท่านผู้ใด นะ ได้รับยินได้รับฟัง ครูบาอาจารย์ผู้มีประสบการณ์ตรงเนี่ยบอกให้ทำ แล้วโดยไม่คิดไปอย่างอื่นนะว่าเราเรียนมาสูง เรารู้ สุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาในทางพุทธศาสนามามาก ถ้าท่านผู้ใดเนี่ยวางไอ้ความรู้ที่ ผ่านประสบการณ์มายาวนานลงเสียได้แล้วก็ทำตามสิ่งที่ ครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์บอกกล่าว ความสงบ จากอารมณ์มีได้เป็นได้ ผู้บรรยายไปจบ ความสุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาความรู้จากตะวันตก ไปเรียนถึงลอนดอน สูงสุดเลยจบออกมาตอนมาฝึกกรรมฐานเชื่อ เต็มร้อยเลยท่านเจ้าคุณโชดก ท่านบอกว่าให้ระลึกรู้อยู่กับลมหายใจ เข้าหน้าท้องมันพองก็พองหนอ หายใจออกลมหน้าท้องมันยุบก็ยุบหนอให้มีจิตจดจ่ออยู่กับตรงนี้เท่านั้น นะผู้บรรยายก็ทำเป็นเชื่อแล้วก็ทำตามโดยไม่สงสัยใดๆทั้งสิ้น7 วันก็สามารถจะเข้าถึงจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิสูงสุดได้ เห็นไหมครับเพราะเชื่อครูบาอาจารย์ไม่สงสัยแล้วก็ทำตามก็ท่านมีประสบการณ์มาแล้วแล้วก็ทำตาม นะก็สามารถเข้าถึง อัปปนาสมาธิ หรือที่เขาเรียกว่าสมาธิระดับฌานเห็นไหมจิต